สวัสดีครับ สวัสดียามแลงๆเนาะครับ วันนี้ก็ออกมาแล่นวาวคือเก่าครับ แต่ว่าวาวมีไฟนะครับผม ติดไฟมารอบตัวนะครับ วาวประมาณเมตรเก้าสิบครับ ติดไฟสิบเมตรรอบตัววาว มีหลายโหมดกับไฟ เป็นไฟริบบิ้นนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้วาว ถือว่าสวยงามกันเลยทีเดียวครับ รอขึ้นเบิ่งทั้งฟ้านะครับ ว่าจะเป็นจั่งใดนะครับ ไฟก็สิเป็นไฟประมาณนี้ เส้นตรงกลางมันขาดบ่ออก เป็นไฟริบบิ้นครับ ริบบิ้นสีขาวกลาง มีกาวสองหน้าติดได้ มีหลายโหมดครับ มีประมาณร้อยโหมดสามารถปรับได้ แล้วมันนี้สิปรับโหมดนี้ให้เบิ่งครับ ออกทุกสี เป็นสีรุ้งนะครับนี่สวยๆเลย โอเคครับบ่รู้ว่ามันจะหอดลมบ่มื้อนี้ลมทรงให้อยู่สูงนิดนึง เดี๋ยวสิลองแล่นให้เบิ่ง โอเคครับผม เดี๋ยว เราสิไปลองแล่นกันเลยนะครับ จะตั้งกล้องไว้ทางแล่นนะครับ ผูกเข้าแล้วก็ปล่อย เชือกไปจัดการ เสียงแม่งสิหลายนิดนึงครับยามคืนเสียงจิ้งหรีด แล่นมันขึ้นลงครับหอดลมปล่อยเลย เดี๋ยวไอ้อันตัวเจ้าหู ลองให้เสียบก็คือคือได้กล่องไปก่อน ตัวย้ำมาหายก่อนก็ได้ เดี๋ยวเสียบไม่ได้ตามกล่อง
ไอ้เต๋ามันไฟกลางออกเลยดิไอ้
ฮะ
ไฟกลางออกเนี่ยน่ะ
แม่นบ่
แน่นายน่ะ
เฮ้ยเท่วะ อยู่ดีไฟกลางออก เฮ้ยเท่วะ โอเคครับผม วาวขึ้นแล้ว เรียบร้อยครับผมวาวขึ้นแล้ว อยู่ดีหลอดไฟตรงกลางก็ออก นี่สวยงามเลยว่ะ โอเคไอ้ก็ค่อยไปเสียกไปเลยฮะ เฮ้ย มันเทอีกแบบนึงว่ะไฟ <laughs> แลนมือแรกไฟตรงกลางบ่ออกนะครับ มามือนี้จังไดไฟออกเลย เฮ้ยเทไปอีกแบบเลยครับนี่ สวยงามครับ อยู่ไกลก็ดวงจันทร์อีกแล้ว นี่ครับผมไฟ มือนี้ล้มนิ่งครับล้มกะ บอกะโชคนะครับผม อยู่สารคามครับว่าปีปทุม ผู้เฒ่าเป็นผ้าเหรียญมาแต่หน่อยนะครับกะ พากันแลนเด่นครับล้มมาหนาหนาว ปีละเทือ เทือวาวกำลังติดลมนะครับ โอ้สวยงามครับผม มีทุกสีเลย เราเบิ่งครับเราเบิ่งจังหวะนี้ วาวเริ่มมีขึ้นสูงนะครับ ห่างจากกลางก็ น่าสิร้อยกว่าเมตรได้ครับผมนั่นแหละคือดวงจันทร์เนาะ ถึงไปเทียบกันแล้ว จังหวะนี้กำลังไปเสือนะครับปาตีปีกหาลม ระยะก็เริ่มสูงไปเรื่อยๆแล้วครับอันนี้จะซูมออกให้เบิ้ง วัดจากพื้นดินครับนั่น อันนี้คือหม่องที่เรียนประจำนะครับคือเป็นสวนหลังบ้านครับนี่ พื้นที่หลังบ้าน ส่วนคนไปกับอยู่ข้างเทิงนะครับกำลัง หนองมาแลน้ำกันครับมีอีกดวงหนึ่งครับวาวเป็น เป็นวาวจุฬาการล้านครับแต่ไว้ติดไฟดวงนี้ ดวงนี้ก็ได้หลายปีครับสองสามปีแล้ว การล้านมันทนนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นวาวไม้ปีนี้ครับนี่ เป็นดวงใหญ่กว่านี้ครับดวงใหญ่กว่าตกมหัน เป็นขนาดเกือบสองเมตรครับเมตรเก้าสิบกว่า ถือว่าสวยงามกันเลยทีเดียวครับไฟ นะครับผมขึ้นไปหาดวงจันทร์แล้วสวยงาม ก็ถือว่าขึ้นสวยงามแล้วครับผม ลมกำลังพอดีเลย อันนี้ก็ปล่อยเสือกจะว่าถึงเมื่อแล้วครับเสือกซื้อมาหนึ่งก้อนนะครับก้อนใหญ่ ว่ามันซุ่มระยะไกลบ่ได้ครับอันนี้มันภาพแตกแล้วครับก็เลยอยู่ให้เบิ่ง ให้เบิ่งไกลๆซูมเข้าไปไกลๆบ่ได้นะครับ อันนี้เป็นไฟริบบิ้นครับสวยงาม ถือว่าสวยงามนะครับคนผลิตออกมาได้ดีมาก นะครับผม นี่ขึ้นไปคู่กับดวงจันทร์สวยๆ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมพอดีพองามครับสวยงามครับสำหรับคลิปนี้ก็ แล้วมาตอนกลางคืนติดไฟนะครับเป็นไฟหลายสีครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ